ไม่บอกได้ยังไง มีโครงการดีๆแบบนี้ บวชสามเณรฟื้นฟูพุทธศาสตร์ไปทั่วไทย จะได้เกิดปรากฏการณ์ มีเด็กดีทั่วแผ่นดินนี่นา คงไม่ว่าถ้าอยากจะชวนบวชด้วยกัน ปิดเทอมนี้ว่างก็เลยจะชวนมาบวชสามเณร ถ้าอยากแทนคุณพ่อแม่นั้น ก็มาบวชที่ท่านปลื้มสิ ปิดเทอมนี้ว่างก็ใช้เวลาให้เกิดคุณค่าเธอ
มีความสุขครับ พระอาจารย์ใจดีแล้วมีเพื่อนเยอะ ตอนแรกผมร้อง ผมเอาแต่ร้องไห้กลับบ้านแต่ตอนนี้ผมนึกผิดแล้วผมอยากอยู่ต่อครับ
ไม่บอกยังไงดี ว่ามีแต่เรื่องดีๆนะ มาบวชก็ฟรีแถมมีพระพี่เลี้ยงคอยอบรม มีส่วนบวชกว่าพันศูนย์เลย